กัน
โอเคตอนนี้พร้อมแล้ว
พร้อมไหมจาน
เพลงนี้ขยับด้วยกันได้จ้า
ครับ โอ้ ย แล้วกันโอ้ย น้อยอ่อนแอนแม่นยิ่งสาวสวรรค์สารวันตาคมสง่าสมแค่นอนอ
ชูมือชูมือหน่อยจ้า
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันเอ๋ย เตี้ยลงแล้วฟังพี่เสียวเพลง พระพึงกำลังช่อใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง รูปหล่อเขาออกมาโค้ง รำวงรำวงสารวัน สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวันเอ๋ย ลุกขึ้นแล้วไอ้ขอว่าสาวถามบ้านเจ้านั้นอยู่ที่ใดลูกสาวไผ่จะผู้งามปานแต้มสองผู้แก้มสีชมพูอ่องตองพี่ขอฝากทักน้องพอได้บอกลานะ สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าน้อยสารวันเอ้ย เดินหน้าแล้วห่างซ้อนแรงน้อยเจ้าผู้สาวหลังน้อยลอยหน้าต่อไป ลำไกลไกลใจจะขาดร้อนร้อนอรชรเอวบางท่าทางดังหงส์ สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังน้อยสารวันเอ้ย ถอยหลังแล้วขอเส้นลำต่อเส้นแม่เส้นพอ มามวนน้ำกันสารวันนี้ลำขึ้นลำลง ลุกขึ้นแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังถ้าบอละวะก็เอวเข็ดดอกพอ
รออยู่ครับน้องๆรออยู่บ้านโอ่งทอง
แหม ได้พอโยกย้ายกันบ้างเล็กน้อย
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆขยับจังหวะกันไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้แดนเซอร์โหนั่งย่อเต้นอย่างนี้
จ้ะ
ทำได้ไหมพี่อ่ะ
นี่คุณจะทดสอบสมรรถภาพข้อเข่าเหรอ
<laughs> อยากจะเช็คดู
อะยังไงก็ได้
เตี้ยลงสาละวันเตี้ยลง เตี้ยลงสาละวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสาละวันเอ้ย สาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น
สาละวันช่วยหน่อย
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยสาละวัน
ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้นึกว่าเสียงน็อตหลุดที่ไหนได้สะบ้าหลุด
มันนะ อ๋อสบายสุด
ลูกสะบ้าหลุดไปแล้วเมื่อกี้
ครับไหมดูสิมาก็มาว่ากัน
แต่เขาหล่อขึ้นนะ
น้องชาย ฮะ
เขาหล่อขึ้นนะ
เอ้า
ดูมีลาขึ้นมากเลยคนอะไร
อะไรนะ
เฮ้ยดูมีราศีมากเลย
อ๋อ มีราศี
ครับ
ก็น้องหล่อขนาดนี้พี่จะอยู่เฉยๆได้ยังไงเอ้าไรอันหล่อไหมจ๊ะ
โอ้ยขอบพระคุณมากครับโอ้โห
อ่ะพี่น้องทุกท่านครับ
จ้า
อาจารย์บังมือคีย์บอร์ดหล่อไหมครับ จบอยู่นี้
เขาบอกหล่อไม่พอหล่อด้วยอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับฝากมาให้สองพันนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอ้โห
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ใหญ่มีคนกวักมือเรียกนี่
จ้าจ้า
นี่นี่เขาฝากมาให้นี่
สารวันรับตัง
อ้าวรับตังรับตังสาละวันรับตังหน่อยสาละวันเอ้ย ขอบคุณครับคุณครับโอ้โห เรื่องรับตังค์จะขอให้บอกนะฮะย่อลึกแค่ไหนก็รับได้ขอบคุณมากครับแม่ครับ เอาอีกฮะขอสองใจ เป็นอะไรกับสองใจเนี่ยคุณแม่เนี่ย ไปดูประกวดตอนนั้น แล้วก็เลยชอบสองใจ หนูสองใจแล้วแม่กี่ใจอ่ะแม่ใจเดียวอ้าว มาปักปรำกันอย่างนี้ ขอบคุณครับอันนี้ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ แม่แม่บ่นอะไรไม่รู้กุ้งงิ้งกุ้งงิ้ง
เขาบ่นงุ้งงิ้งงิ้งเขาจะเอาเพลงสองใจอะไรกันกันไม่รู้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้าใส่แหวนก่อนใส่แหวนก่อนนะ โอเคคุณแม่จ้า จ้าจ้า